สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านสู่ช่องพลังข่าวค่ะ ช่องที่ทีมงานพลังข่าวได้หาประเด็นร้อนเรื่องที่น่าสนใจต่างๆ ที่เราจะจับมาสรุปแล้วเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ
เฮ้ยเพื่อน มานี่มานี่ เรามีเรื่องโคตรพีคจะเล่าให้ฟัง คือตลาดทองคำตอนนี้นะ บอกเลยว่ามันบ้าไปแล้วจริง ๆ มาเจาะลึกกันดีกว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้น ดูตัวเลขนี่ก่อนเลยเพื่อน 82,250 บาท นี่คือราคาทองรูปพรรณในบ้านเรานะเว้ย แต่ที่มันช็อกโลกก็คือ มันพุ่งขึ้นมา 3,750 ภายในวันเดียว ย้ำนะว่าวันเดียว โอ้โห เงินเดือนบางคนทั้งปียังไม่ขึ้นเยอะขนาดนี้เลยมั้งเนี่ย แล้วคำถามก็คือ นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นวะ อยู่ดีๆทำไมทุกอย่างมันถึงได้ปั่นป่วนวุ่นวายได้ขนาดนี้เนี่ย อ่ะ วันนี้แหละ เราจะมาหาคำตอบเรื่องนี้กัน แต่ก่อนอื่นเลยนะ ต้องบอกก่อนว่าไอ้เรื่องนี้ไม่ใช่แค่บ้านเราที่เจอ มันเป็นปรากฏการณ์ระดับโลกที่ใหญ่กว่านั้นเยอะมาก เราต้องซูมเอาท์ออกมาดูภาพใหญ่ถึงจะเก็ตเรื่องทั้งหมด และนี่คือภาพใหญ่ที่ว่า 5,522 ดอลลาร์ นี่คือราคาทองในตลาดโลกนะเพื่อน ที่เขาเรียกกันเท่ๆว่า gold spot อ่ะ มันคือราคาอ้างอิงของทั้งโลกเลยเว้ย แล้วราคาเนี้ยคือมันพุ่งทะลุเพดานทำสถิติใหม่สูงสุดแบบ ที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนในประวัติศาสตร์เลย บ้าไปแล้ว คือปกติอะนะเพื่อน เวลาทองมันจะขึ้น มันก็มีเหตุผลเดิมๆของมันแหละ เศรษฐกิจโลกดูไม่ดี เงินดอลลาร์อ่อนปวกเปียก นักลงทุนก็เลยเผ่นสิ วิ่งไปหาสินทรัพย์ที่เขาเรียกว่า ปลอดภัย หรือ safe haven asset ก็คือของที่คนจะรีบไปกอดไว้แน่น ๆ เวลาตลาดหุ้นมันจะเจ๊งนั่นแหละ แต่ครั้งนี้เนี่ยนะ มันมีอะไรที่พีคกว่านั้นเยอะ ใช่เลยเพื่อน ปัจจัยเศรษฐกิจอะไรนั่นมันก็เรื่องหนึ่ง แต่มันมีเหตุการณ์หนึ่งโผล่มาเว้ย เหมือนแบบโยนถังน้ำมันเข้ากองไฟตู้มเดียวเลย มีตัวละครลับโผล่มาจุดชนวนระเบิดครั้งนี้ และนี่คือข้อความต้นเรื่องเลยเพื่อน มาจากโพสต์บน Truth Social ของใครไปไม่ได้นอกจาก พ่อหนุ่มโดนัลด์ ทรัมป์ของเรานั่นเอง คิดดูดิเพื่อน แค่โพสต์เดียวของอดีตประธานาธิบดีเนี่ยนะทำเอาตลาดการเงินทั่วโลกปั่นป่วนจนแทบจะล่มสลายได้อะพลังโซเชียลมันโหดจริง แล้วเท่านั้นแหละบึ้ม เกิดเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่แบบทันทีทันควันเลย เริ่มจากทรัมป์โพสต์ขู่ อิหร่านก็ไม่ยอมดิ ออกมาสวนทันทีว่าจะคุมช่องแคบฮอร์มุส ซึ่งไอช่องแคบเนี้ยนะเพื่อน มันคือท่อส่งน้ำมันของโลกเลยนะเว้ย พอตลาดได้ยินแบบนั้นเป็นไงล่ะ ขาสั่นสิครับ กลัวน้ำมันขาดแคลน กลัวจะรบกัน นักลงทุนเลยเทขายทุกอย่างทิ้ง แล้ววิ่งไปซื้อทองกันแบบไม่คิดชีวิตเลย แต่ต้องเข้าใจก่อนนะว่า โพสต์ของทรัมป์อ่ะมันเหมือนฟ้าผ่าลงมากลางตลาดที่แบบกำลังป่วยๆอยู่แล้วอ่ะ มันมีพายุอีกลูกที่กำลังก่อตัวเงียบๆอยู่ในเศรษฐกิจของอเมริกาเอง อ่ะ มาทำความรู้จักตัวละครสำคัญอีกตัว The Fed หรือธนาคารกลางสหรัฐ พูดง่ายๆเลยนะ นี่คือคนคุมก๊อกเงินดอลลาร์ ซึ่งเป็นสกุลเงินหลักของโลก เพราะงั้นเขาแค่ขยับตัวนิดเดียว มันก็สะเทือนถึงเราทุกคนแล้ว ไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของโลกก็ตาม แล้วความวุ่นวายมันก็เกิดแบบ combo เลยเพื่อน คือตอนแรกทุกคนก็กำลังลุ้นตัวโก่งอยู่แล้วว่าเฟดจะเอายังไงกับดอกเบี้ย แต่ประธานเฟดดันพูดแบบกักๆ ไม่ฟันธงอะไรเลย แล้วที่พีคกว่านั้นคือ ทรัมป์ออกมาประกาศว่าจะเปลี่ยนตัวประธานซะงั้น โอ้โห ความไม่แน่นอนระดับ 10 ตลบขนาดนี้ มันก็ยิ่งโหมกระพือความกลัวในตลาดให้หนักขึ้นไปอีกสิเพื่อน เอาล่ะ ทีนี้เราเห็นทั้งความตึงเครียดเรื่องสงคราม ความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ แล้วไอ้ทั้งหมดเนี้ยมันเกี่ยวกันยังไง แล้วเราควรมองสถานการณ์นี้แบบไหนวะ มีคำพูดหนึ่งที่น่าสนใจมากจากปีเตอร์แกรนท์เขาบอกว่า ตอนนี้ตลาดมันวิ่งไปด้วยแรงเฉื่อยของมันเอง แปลเป็นภาษาบ้านๆเลยนะเพื่อน ก็คือตลาดตอนนี้ขับเคลื่อนด้วยอารมณ์ล้วนๆเลย ทุกคนกลัว กลัวว่าจะตกรถ ก็เลยแห่ซื้อตามกันไป ไม่สนเหตุผลอะไรแล้ว มันคืออาการ panic buy ของจริงเลย และนี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดที่เราคุยกันมาเลยเพื่อน ทองคำน่ะ มันไม่ใช่แค่โลหะสีเหลืองๆที่เอาไว้ทำสร้อยทำแหวนหรอกนะ แต่มันคือมาตรวัดความกลัวของโลกที่โคตรจะแม่นยำเลย เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาทองมันพุ่งทะลุโลกแบบนี้ ให้รู้ไว้เลยว่าโลกเรากำลังกลัวอะไรบางอย่างอยู่ ถ้าจะให้สรุปบทเรียนจากเรื่องนี้นะ ก็คือ 1. ทองคำจะมาแรงมากเวลาที่ดอกเบี้ยต่ำและความไม่แน่นอนสูงปรี๊ดก็แหงเลยเพื่อน เวลาดอกเบี้ยมันต่ำติดดินขนาดนั้นน่ะ ฝากเงินไว้เฉยๆ มันแทบไม่ได้อะไรเลย คนเลยย้ายเงินมาที่ทองไง ถึงมันจะไม่ได้ให้ดอกเบี้ย แต่คนก็เชื่อว่ามันจะรักษามูลค่าของมันไว้ได้ แล้วพอความกลัวมันเข้าครอบงำนะ ที่พึ่งสุดท้ายที่ทุกคนนึกถึงก็คือทองคำนี่แหละ เป็นแบบนี้มาตลอด สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามนี้ไว้ให้คิดกันเล่นๆนะ ในโลกที่มันวุ่นวายขนาดนี้ ที่แค่โพสต์โซเชียลโพสต์เดียวก็ทำตลาดพังได้คำว่าสินทรัพย์ที่ปลอดภัยจริง ๆ แล้วอะมันยังมีอยู่จริงอีกไหมวะ